หกสิบบาทใช่ไหม
ครับ
หกหนึ่ง แล้วแล้วสิบถุงนี่ลดได้เท่าไหร่
ถ้าพี่ก็ ผมให้ผมนะ
ถุงห้าสิบเอาเอาสิบถุงก่อนมาสิบถุง เอามาก่อนสิบถุงเอามาก่อนเลย สิบถุงสิบถุงตอนเนี้ย เอาไหมผมเลยครับ แล้วขายดีไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เคยดีพี่
ไม่ค่อยดีเลย
ครับ
ช่วงโควิดเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับถ้าผมช่วยซื้อ
ช่วยใส่ด้วยไป
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราผมเองผมเองสิบบาทนะ
ครับ
เอาสิบบาทนะ โอเคสิบบาท โหใจดีด้วยนะ ขายมีขายขายไม่ดีแล้วใจดีผมด้วยนะลดให้ผมด้วย
มาก
โอ้ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ สู้ๆกันครับช่วงโควิด ครับครบแล้วนะสวยผมได้ใช่ไหมสิบบาท โอเคครับคุณพี่ อ่ะรอบผมให้พี่เลยหกร้อย ถือว่าช่วยพี่นะ อันนี้ครับ
มา
ผมให้อีกร้อยให้ผมหรอกนะ สิบถุงเมื่อกี้เอาไปแล้วนะ พี่ก็ให้ดีนะเฮงรวยนะพี่ปีใหม่แล้วดูแลสุขภาพนะพี่เอาผมให้ครับพี่ครับ ขอบคุณครับ